เฮ้พอเตเนอร์ฉันไปชวนร้านอาหารร่อยๆมาแล้ว เกาะมุยเรานี่อาหารร่อยๆมีเออานหวานเฮ็ดไปหมดร้านนี้ชื่อรุ่งเรืองตามสั่งร้านนี้เป็นร้านเล็กๆมีโต๊ะนั่งอยู่ไม่กี่โต๊ะ แต่พ่อครัวแม่ครัวไม่ได้ว่างเลยมีทั้งสั่งกลับบ้านลูกค้าก็เข้าออกเข้าออกกันไม่ได้หยุดมาถึงเมนูแนะนำเลยผัดไทย ที่ผัดไทยหมูหรือว่าผัดไทยซีฟู้ดเขาก็ยังเพ น่าที่เป็นเมนูเด็ดของร้านเห็นมีทุกโต๊ะเมนูนี้บีบส้มนาวใส่ พอคลุกเสร็จก็กินเลย มาที่เมนูก๋วยเตี๋ยวกันมั่งต้มยำทะเล มีทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งกัง ถ้าเราสั่งต้มยำมันนะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยบ่เตอเนอ ร่อยมาจากในครัวแล้ว อีกเมนูหนึ่งที่ตีแนะนำผัดกระเทียมทะเลราดข้าว ปัวเตอเนอร์ หอมหัวเทียมแล้วน้ำผัดก็นะกลมกล่อมกินกับข้าวร้อนๆเหมือนที่ต้องแถมสักสองถ้วยร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งเคยอยากกินไรนอกเหนือจากที่แนะนำก็ลองถามพ่อครัวกันได้ ร้านจะตั้งอยู่ แค่แค่กับวงเวียน โรงพยาบาลเกาะสมุย วงเวียนน้ำตกหินลาดนั้น ถ้าพอเดินไปทางหน้าท้อนั้นเลยวงเวียนโรงพยาบาลอยู่ทางขวามือไม่เกินสิบเมตรพอเตเนอร์ร้านเล็กๆ